สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ยุ่งละสิ จิราพรฟันธง รัฐบาลประยุทธ์ มีคำสั่งคดีเหมืองทองอัครา ปิดเป็นความลับสุดยอด จิราพรเชื่อ รัฐบาลบิ๊กตู่ สั่งคดีเหมืองทองอัครา เรื่องลับสุดยอด บ่ายเบี่ยงส่งผู้แทนให้ข้อมูลเป็นประโยชน์ แจงกมธ.ที่ห้องประชุมกรรมาธิการ CA สามหนึ่งศูนย์ ชั้น สาม อาคารรัฐสภา นายวรสิทธิ์ กัลป์ตินันท์ ประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.การอุตสาหกรรม สภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยว่าคณะกมธ.การอุตสาหกรรม สภาได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อชี้แจงกรณีการต่อประทานบัตรเหมืองแร่ทองคำ อัคราไมนิ่ง ของบริษัท Kingsgate Consolidated ซึ่งได้รับการเสนอจากนายสุทินคลังแสง และนางสาวจิราพรสินธุไพร สสพรรคเพื่อไทย โดยเชิญหน่วยงานเข้าร่วมประชุม ประกอบด้วยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม และอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นางสาวจิราพรได้สอบถามหน่วยงานราชการว่าการปิดเหมืองทองด้วยเหตุอะไร โดยมีขั้นตอนให้เปิดหรือปิดอย่างไรบ้าง สำหรับการประทานบัตรทองคำใช้ระยะเวลาเร็วที่สุดกี่วัน และช้าที่สุดกี่วัน และอยากทราบเวลาที่ขออนุญาต ขอ ไอ อี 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 ไอ เอ อี เอช ไอ เอ อย่างไร เนื่องจากประชาชนให้ความสนใจในประเด็นเหมืองทองคำอัคราไมนิ่งเป็นจำนวนมาก รองอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ กล่าวว่าตนเป็นตัวแทนของอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เข้ามาชี้แจงจากสาเหตุการปิดเหมืองทองคำอัคราไมนิ่ง เกิดจากการร้องเรียนของประชาชนและกลุ่ม เอ็น จี โอ ที่ร้องเรียนว่ามีสารพิษตกค้างอยู่ในพื้นที่ทำให้หน่วยงานราชการประกอบด้วยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในขณะนั้น กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ตั้งคณะทำงานตรวจสอบร่วมเพื่อตรวจสอบสารพิษ การเจ็บไข้ได้ป่วยของประชาชน โลหะหนัก พบว่ามีสารหนูค่อนข้างสูง แต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าผลพิษมาจากแหล่งใดกันแน่ จากการที่สารพิษตกค้างนั้น คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.จึงสั่งหยุดการทำเหมืองทองคำอัคราไมนิ่งไว้ก่อน ภายในสิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยสั่งการหยุดตามมาตรา สี่สิบสี่ ของคำสั่งหัวหน้าคสช.ในระหว่างนั้นได้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติแร่พุทธศักราช สอ พันห้าร้อยหกสิบ โดยมีข้อกำหนดที่มากขึ้น เช่น Baseline Data การทำ ไอ อี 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 ไอ เอ อี เอช ไอ เอ การที่จะต้องทำประชาคม โดยมีประชาชนมีส่วนร่วม สำหรับข้อมูลในการฟ้องร้องนั้น ตนไม่ทราบข้อมูลและยังเป็นความลับอยู่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ นางสาวจิราพรระบุเพิ่มเติมว่ารัฐบาลมีคำสั่งให้ปิดคดีเหมืองทองอัคราเป็นความลับสุดยอดใช่หรือไม่ หน่วยงานจึงบ่ายเบี่ยงไม่ส่งคนที่รับผิดชอบโดยตรงมาชี้แจง วันนี้ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรม สภาผู้แทนราษฎร โดยท่านสสวรสิทธิ์ กัลป์ตินันท์ ประธานคณะกรรมาธิการได้เชิญกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่มาชี้แจงความคืบหน้ากรณีคดีเหมืองทองอัคราหลังจากที่ล่าสุดคณะอนุญาโตตุลาการได้เลื่อนการออกคำสั่งชี้ขาดออกไปแบบไม่มีกำหนดและมีการต่ออายุประทานบัตรเหมืองแร่ทองคำสี่แปลงให้กับบริษัท Kingsgate เปิดทางให้เหมืองทองอัคราสามารถกลับมาดำเนินการได้ทั้งที่คดีพิพาทระหว่างบริษัท Kingsgate กับราชอาณาจักรไทยยังไม่สิ้นสุดโดยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้มอบหมายให้อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เป็นผู้แทนเข้าชี้แจงและต่อมาอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่มอบให้รองอธิบดีเข้าชี้แจงแทนปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาประชุมท่านสสสุทินคลังแสงจังหวัดมหาสารคามคณะกรรมาธิการและดิฉันได้มีข้อซักถามหลายประเด็นเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นแต่ท่านรองอธิบดีแจ้งว่าไม่สามารถให้ข้อมูลในส่วนของเรื่องข้อพิพาทได้เพราะไม่ได้อยู่ในคณะเจรจาระงับข้อพิพาทคดีเหมืองทองอัคราจึงไม่ทราบรายละเอียดและความคืบหน้าใดๆดิฉันเข้าใจว่าทางรัฐบาลเองคงจะมีคำสั่งให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับสุดยอดหรือไม่จึงทำให้หน่วยงานพยายามบ่ายเบี่ยงไม่ส่งผู้แทนที่สามารถให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางกรรมาธิการมาเข้าร่วมประชุมอย่างไรก็ดีคดีเหมืองทองอัคราเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของชาวไทยทั้งประเทศและเกี่ยวข้องกับงบประมาณแผ่นดินและทรัพย์สมบัติชาติที่คนไทยทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันหวังว่าในการประชุมรอบหน้าผู้ที่รับผิดชอบการเจรจาคดีเหมืองทองอัคราจะให้เกียรติมาให้ข้อมูลกับตัวแทนประชาชนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ